สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเรื่อง Launch Control กันสำหรับที่ยังไม่แรงพอนะ เริ่มด้วยการปิด อี เอส พี นะครับผม ปุ่มนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นว่าปิดการใช้งาน อี เอส พี นะครับ จากนั้นเหยียบเบรกให้จมสุดนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ดีนะครับ
พีเดินหน้า
จากนั้นปลดเบรกมือด้วยนะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งจมสุด เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่ครับ เปิดการใช้งาน Launch Control ถ้าจะไปก็คือปล่อยเบรกแล้วพุ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ต้องทำดีๆนะฮะ ระวังด้วย